ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาเจอกับฟ้าในช่อง underfaah อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะฟ้าก็จะมาทำ Howto การแต่งหน้านะคะ บอกเลยว่าไม่ได้ทำแบบ Howto แต่งหน้ามาแบบนานมากๆมากๆๆๆๆๆแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราก็ได้ฤกษ์แล้วนะคะ มาสอนเพื่อนๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอบให้ดูว่าแต่งหน้ามาแล้วนิดนึงนะคะ แต่ตรงไหนที่หายไปก็จะมาสอนแต่งหน้าตรงนั้นแหละค่ะทุกคนดูค่ะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะคะว่าเราไม่ได้แต่งหน้าตรงไหน ก็คือตาของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนจะบอกเลยว่าตาเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ ถ้าเราแต่งตาแบบดูสวย ก็คือแบบมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแต่งตาให้เป็นแบบนี้กันค่ะ ด้วยตัวนี้เลยนะคะ ได้ของเล่นใหม่มาก็เลยจะเอามาแบบแต่งตาแล้วก็รีวิวให้ทุกคนดู บอกเลยว่าถ้าแต่งลุคนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆต้องไปทุบไปตำกันจ้า ซึ่งก็คือตัวนี้นะคะ Eyeshadow palette from KIKO Milano นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าฟ้าตามมา2 palette นะคะ ซึ่งจะเป็นเบอร์ 02 แล้วก็ 03 นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะให้ดู 02 ก่อนเลย นี่นะคะ บอกเลยว่าหรูหราหมาเห่าเลอค่าฝุดๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นออกแนวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ออกชมพูแดงๆส้มๆนิดนึงนะคะ นี่ 03 นะคะ อันนี้ก็จะมีความแบบว่าธรรมชาติมากกว่านะคะ จะออกแนวแบบเบจๆครีมๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ตัวนี้คือถ้าเกิดใครสายแบบว่าแต่งตาแบบธรรมชาติอะไรเงี้ย ก็เบนมาที่ 03 ได้นะคะ ซึ่งวันนี้ฟ้าก็จะใช้ 03 ในการแต่งนะคะ เพราะว่าลุคของฟ้าใส่เสื้อแบบสีน้ำตาลอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะได้เข้ากัน เดี๋ยวฟ้าจะสวัสด 02 ให้ดูนะคะทุกคนค่ะ อันนี้นะคะ พาเลตนี้เลย 02 นะคะ ใครอยากได้นี้ไปจัดเลยค่ะ ฟ้าบอกเลยนะคะว่าทั้ง2พาเลตนะคะ แต่งได้ทุกลุคทุกแนวเลยนะคะ ก็คือสามารถซื้อไป2พาเลตได้เลย คือฟ้าเชียร์มากๆให้ทุกคนไปทุบไปตำกันนะคะ ซูมตาเข้ามาใกล้ๆนะคะ แล้วฟ้าก็จะใช้สีแรกเลยนะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นออกครีมครีมขาวๆทาเป็นเบสไปเลยทุกคน นี่นะคะ จะใช้แปรงพู่แบบนี้นะคะ ทาไปเลย เป็นรองพื้นก่อนสีจะได้แบบชัดๆ เห็นปะ ขนาดสีอ่อนสีเขายังชัดเลยอะคือแบบตาดูเขาเรียกว่าอะไรเบิกเนตรเลยนะคะ เหมือนตาเราแบบนอนเต็มอิ่มดื่มน้ำวันละ8แก้วนอนวันละ10ชั่วโมง แล้วฟ้าก็จะลงสีตรงนี้นะคะ มันจะออกแนวแบบอมส้มๆทองๆนิดนึงนะคะ ทาครึ่งดวงตานะคะ เขาเรียกว่าอะไรครึ่งวงกลมอะแค่เปลือกตาตรงเนี้ยชันพับตานิดนึงนะคะ เห็นปะเม็ดสีเขาแน่นแล้วก็แบบ หูละมุนแน่นมากๆนะคะ ต่อมานะคะฟ้าจะจิกหางตาตรงนี้นะคะ เป็นตัว V ตรงนี้ด้วยสีนี้นะคะ ผสมกับสีนี้นะ มันจะได้แบบมีความเข้มๆเลยนะ ตาจะได้ดูมีมิตินะคะทุกคน เห็นปะ ดูดิ แล้วฟ้าก็จะใช้สีนี้เลยนะคะ glitter ตรงนี้เลย ทาไปกลางตาเลยนะคะ ตรงนี้ อุ้ยสีนี้คือดีไม่ไหว แล้วก็ใช้แปรงนะคะ ในการ blend ทุกอย่างให้เข้ากัน pigment เขาดีแล้วก็เกลี่ยแล้วมันก็กระจายตัวได้ดีมากๆนะคะ ใช้แปรงเล็กๆนะคะ จิกตรงนี้มาเลย สีอ่อน ทาหัวตานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ฟ้าจะใช้นี่เลยดินสอนะคะ เป็นแบบอายไลเนอร์แบบดินสอนะ จิกหางตานะคะ วาดเป็นแบบตกๆยาวๆ ได้แบบนี้นะคะ ฟ้าจะรู้สึกว่าเส้นเขาอาจจะดูคมไป เราจะใช้ตัวแปรงนะคะ ในการ blend ให้มันดูแบบไม่ชัดมากอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วนะคะ ฟ้าก็จะดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าเลยค่ะ
No need to fight it. I cannot hide it. We won't regret it.
นี่นะคะทุกคนเห็นไหมคะ ตาก็จะแบบดูต่างกันแบบมากๆ โดยที่เราไม่ต้องติดขนตาปลอมเลย คือแบบปังไม่ไหว เดี๋ยวเรานะคะจะไปแต่งอีกข้างนึงค่ะ ไปค่ะ ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง สวยไหมคะ <laughs> ก็คิดว่าสวยอยู่นะแบบว่าตาอะไรแบบนี้นะคะ การแต่งตานะไม่ได้หมายถึงว่าเราสวยอะไรอย่างนี้ ก็ถ้าเกิดใครนะคะ สนใจหรือว่าชอบนะคะ ก็คือไปที่เคาน์เตอร์ KIKO เลยนะคะ บอกเลยว่าแบบแบรนด์เนี้ยคือชอบมากๆจริงๆ ไม่ว่าจะลิปเอยอะไรเอยนะคะ คือแบบดีเลิศมากๆนะคะอะ ลองไปดูนะคะ Eyeshadow palette ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าก็ต้องไปแล้วนะคะ ใครอยากได้คลิปอะไรนะคะ แต่งหน้าลุคไหน คอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือว่าอยากให้พาไปที่ไหนอะไรยังไงนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ก็คิดว่าจะเริ่มกลับมาทำ YouTube แล้วนะคะ ได้เวลาแล้วเนาะ เพราะว่าหลายเดือนมากๆแล้วที่เราแบบไม่ค่อยได้ทำ YouTube นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Let's write a history.